ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่หมู่บ้านชาวโปรตุเกสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
Okay.
โบสถ์นักบุญเปโตรคณะโดมินิกันหมู่บ้านโปรตุเกสอยู่ตรงไหนครับนายอิทธิพันธ์ขาวละไมผู้จัดการวังช้างอยุธยาและพเนียดพาล่องเรือขึ้นท่าบอกว่าตามประวัติชาวโปรตุเกสเข้ามากรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2054 ครับ
ชาวโปรตุเกสเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยา และนำปืนเข้ามาขายนี้พระเจ้าอยู่หัวเห็นโปรตุเกสเนี่ยมาเป็นชาติแรกให้อยู่นอกเมืองพายเรือ2 ชั่วโมงนะจะให้มาตั้งตรงนี้
ชาวต่างชาติที่เดินทางมาขายอาวุธยุทโธปกรณ์ทางราชสำนักศรีอยุธยาก็ฉลาดรู้ทันนะครับให้ชาวโปรตุเกสขายปืนชาวญี่ปุ่นขายดาบไปตั้งร้านค้าสำนักงานอยู่นอกเมือง
หมู่บ้านนี้เขียนไว้ในกระดาษแค่ว่าอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านญี่ปุ่นอาจารย์ปฏิพัฒน์พุ่มพงแพทย์เป็นคนที่พบอาจารย์มาขุดเนี่ยปี 2515 มาขุดยังไงก็ไม่เจอเพราะเป็นทุ่งนารู้ไหมครับใต้ต้นไม้ต้นนี้ตอน6 โมงเช้าวิญญาณบาทหลวงใส่ผ้าคลุมหัวมาสะกิดบอกให้ขุดตรงนี้ ก็เลยเจอกระดูกอันแรก
การขุดพบก็น่าทึ่งวิญญาณจากโครงกระดูกกว่า254โครงมาชี้จุดให้ครับ
หลายคนก็สันนิษฐานว่าเอ้ยนี่มันกระดูกคนไทย เขาให้ผู้เชี่ยวชาญนะฮะมาดูโครงสร้างอนาโตมีทั้งหมดแล้วเป็นชาวต่างประเทศงั้นก็ตรงนี้ก็เลยสันนิษฐานจากบันทึกประวัติศาสตร์เลยว่าเป็นทหารอาสาที่ตายในสนามรบ เพราะว่ามีบางกะโหลกถูกตีหน้าแงตีด้วยบรรทายปืนหรือด้วยอาวุธแสดงว่าโดนปืนใหญ่อะไรมั่งเพราะเขาเป็นนายทหารนะฮะทางโปรตุเกส
ศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านลำน้ำจะเข้าใจวิถีชีวิตชาวกรุงเก่ามากยิ่งขึ้นครับ